ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับแม่นะครับ วันนี้มา วิ่งมาตั้งแต่ ตี 4:30นะครับผมนะจากปางมาที่ หาหญ้านะครับผมตอนนี้ก็ประมาณสัก ไปกลับก็ 50-60 กิโลนะครับ เพราะว่าหน้าแล้ง เราต้องออกหาหญ้าไกลนะครับ วันนี้มา ก็ได้มาเจอแล้วนะครับผมนะ แต่ก็ยังไม่สว่างนะครับ เราก็จะรีบตัดให้ก่อนสว่างนะครับผม นะครับ จะได้กลับไปทันงานนะครับ อันนี้ก็มา แม่ควานก็มาด้วย ลูกน้อยก็มาด้วยนะครับนอนอยู่ในรถนะครับผม รอให้สว่างนะพ่อควานก็จะตัดรอ นะครับ สู้ๆครับผมเป็นกำลังใจให้ยายบุญมีด้วยนะครับ นี่ครับผม ความสุขของควานช้างนะครับผม ที่มาแล้วได้มาเจอ อะไรอย่างนี้นะครับผมก็มีความสุขนะครับนะถึงจะเหนื่อยจะลึกนะครับ ลึกนะครับเนี่ย ลึกลงไปในคลองนะครับ ก็ต้อง ตัดต้องรีบเอาขึ้นมานะครับ เพื่อจะ ได้กลับนะครับไปหาคุณยายของเราก่อนเข้างานนะครับ วันนี้ก็ได้พอสมควรนะครับนะเราต้องอัดไปนะครับ เพราะว่ามันมาไกล นะครับ 50-60 กิโลนะครับ จะ เอาไปน้อยๆก็ไม่ได้นะครับ ต้องเจอแล้วก็ต้องเอาให้คุ้มนะครับ นี่ <coughs> สู้ๆแม่ควาน นี่นะครับ
สวัสดีค่ะ
สู้ๆสู้ๆนะครับนะใกล้จะ
สู้ๆค่ะ
เราก็มากันทั้งครอบครัวแม่นะครับ นี่ <coughs> ส่วนน้องอิงอิงก็อยู่ในรถนะครับไปนอนรออยู่ในรถนะครับ เราต้อง เดี๋ยวน้องจะ นอนอยู่บ้านแล้วละเมอ ตื่นหรือยังเนี่ย น้องอิง สวัสดีคุณแม่กันเร็ว ตื่นหรือยัง6 โมงแล้วลูก7 โมงแล้วเร็วๆ ฮี นะครับ ให้นอนอยู่ในรถ นอนรอนะครับนะขึ้นหญ้าเสร็จเราก็จะ ได้กลับนะครับ โอเคนะครับเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวเราด้วยนะครับแม่จ๋ายายบุญมีช้างชรานะครับ ไม่ว่าทางเพจทาง YouTube นะครับ TikTok นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะครับ